สวัสดีเพื่อนๆชาวลีกที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมนั้นติดเล่นเป็นตัวใหม่เป็นอย่างมาก เจ้ามังกรน้อย Smolder สุดแสนจะน่ารักที่ใครๆก็เอ็นดู เฮ้ย แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ ผู้เล่นบางส่วนที่ได้ลองเล่นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมุมกว้าง บางก็ว่า ผู้พัฒนาบอกตัวนี้เล่นง่าย ฟาร์มชิวๆ ทุย ตัวนี้เล่นสนุกดีครับ ทุบๆอีกฝั่ง สิบสอง นาทีกดยอม ข้อเสียคือเกิดช้ามากครับ ข้อดีคือน้องน่ารัก มันก็อารมณ์แบบน่าซัดแหละครับในครับ เอ ดี ซี คือต้นเกมทำไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าท้ายเกมเมื่อไหร่เก็บได้สัก สองร้อยยี่สิบห้า คือเกิดละ ในฐานะที่เป็น main sup คือต้องประคบประหงมมันสุดๆอ่ะ มึงฟาร์มไปกูจะได้ใส่กับอีกฝั่งเอง รีบๆฟาร์มสิโว้ย stack ไม่ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ไม่นับว่าเป็นแชมเปี้ยนครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ต้นเกมเป็น creep ค่าหัว สามร้อยฮะ หลังจากได้ stack สองร้อยยี่สิบห้า ค่อยเก่ง สิบ นาทีแรกบวก support สาย poke โกงมาก กลางเกมทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะ late game ก็มาดิครับ แต่แล้วเมื่อวันก่อนนะครับ ผมก็ได้ไปเห็นคู่การแข่งขันของลีกเกาหลีระหว่างทีม ที วัน ปะทะทีม เค ที โดยฝั่ง ที วัน น่ะได้หยิบ Smolder โดยผู้เล่นอย่าง Gumayushi ดีกรีแชมป์โลกล่าสุด ผมนั้นก็อยากจะศึกษาเลยว่าระดับ pro player นั้นเขาเล่น Smolder ในการแข่งขันได้อย่างไร โดยผมจะศึกษาจากแมตช์ Smolder ของ Gumayushi จากแมตช์ ที วัน ปะทะ เค ที โดย build หลักของ Gumayushi ที่เล่น Smolder นะครับ rune หลักจะเป็น Precision โดยเป็น Fleet Footwork และ rune รองคือ Inspiration นะครับ โดยจะเป็น Magical Footwear และ Biscuit มาช่วยยืนเลน ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึง key item ของ Smolder กันบ้าง หนึ่ง Essence Reaver ไอเทมที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของ Smolder ที่จะตัดปัญหาการไม่มี mana ใช้จากการใช้ skill เพื่อเก็บ stack ของเจ้ามังกรน้อย ถ้าไม่มีไอเทมชิ้นนี้ผมบอกเลยนะ Smolder จะไม่มี mana ใช้ สอง Spear of Shojin ไอเทมที่ทำให้ Smolder เริ่มจะลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น ความพิเศษของโชจินนั้นมีอยู่ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง skill อื่นๆที่ไม่ใช่ Ultimate จะได้ค่าเร่ง skill สิบห้า หน่วย หมายความว่า Smolder จะ skill ปกติได้บ่อยขึ้น เก็บ stack ได้ไวขึ้นและหนีได้มากขึ้น สอง ทุกครั้งที่ Smolder ใช้ skill จะได้รับ stack สูงสุดที่ สี่ stack และแต่ละ stack เนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายของ skill สามเปอร์เซ็นต์หมายความว่ายืนใน fight ระยะยาวเนี่ย Smolder จะ skill แรงขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเมื่อ stack เต็ม สาม Rapid Fire Cannon ไอเทมชิ้นนี้จะมาช่วยเพิ่มระยะการตีและ skill ของ Smolder จากปกตินั้น Smolder จะมีระยะตีเพียง ห้าร้อยห้าสิบ หากได้ไอเทมชิ้นนี้มาจะทำให้เพิ่มระยะเป็น เจ็ดร้อย ซึ่งจะทำให้เพิ่มความปลอดภัยจากการ skill ต่อศัตรูมากขึ้น และเสี่ยงโดนจับน้อยลง ส่วนไอเทมอื่นๆเพิ่มเติมจากนี้ก็อาจจะเป็น Bloodthirst ที่มาช่วยเพิ่ม damage และดูดเลือด หรือ Maw of Malmortius มากันตัวไว้ฝั่งตรงข้ามในการ burst skill ทำให้ตัวเราแตก ทีนี้เราจะมาพูดถึงช่วง phase ของ Smolder กันบ้างนะครับ โดยผมจะแบ่ง สาม ช่วง phase ของ Smolder ดังนี้ หนึ่ง ช่วงต้นเกม ช่วงนี้บอกได้เลยนะครับว่า Smolder นั้นอ่อนแอที่สุดในบรรดาสาม phase ทั้งหมด โดยตัวเราที่เล่นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นช่วงที่ Smolder นั้นกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บ stack เก็บเงิน เพื่อให้ตัวเองเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ย skill และ damage ก็ยังจะไม่ได้แรงมากนักจนกว่าจะเลเวลห้าขึ้นไป คือถ้าเราพลาดโดนฝั่งตรงข้ามฆ่าได้ สองถึงสาม ตัวจนทำให้เกิดการ snowball ก็จะมีโอกาสแพ้สูงนะครับ นอกจาก Smolder จะโดนกดดันในเลนและยังเล่นยากมากขึ้นแล้วเนี่ย ก็ต้องอาศัย support ในช่วงนี้และตัว support ที่อยู่ในเลนกับเรา ก็ต้องเข้าใจในแชมเปี้ยนของตัวเราด้วย เราต้องอดทนเล่นอย่างใจเย็นจนกว่าจะได้ไอเทมชิ้นแรก Essence Reaver นะครับ ถ้าได้ไอเทมชิ้นแรกแล้วเนี่ยการเล่นต่อไปก็จะง่ายขึ้นเคลียร์ wave ได้และก็ยืนเลนคนเดียวได้ สอง ช่วงกลางเกมผมจะนับ Smolder เป็นช่วงกลางเกมก็ต่อเมื่อ stack อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ซึ่งการที่ Smolder stack เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ย จะทำให้ skill หนึ่งของเขานั้นอัปเกรดขึ้น skill หนึ่งจะยิงระเบิดเพิ่มไปที่ตัวหลังอีก damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ Smolder นั้นฟาร์มไวขึ้นอีกและเคลียร์ wave ไวสุดๆ บวกกับไอเทมโชจินแล้วยิ่งทำให้ตัวเขาเริ่มที่จะแรงขึ้นไปอีก สาม ช่วง late game คือหลังจาก ยี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับเป็นช่วงที่ Smolder นั้นเก่งที่สุด หลังจากก้าวข้าม stack สองร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ย skill Q ของเขานะครับจะได้รับการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งก็คือ สร้างความเสียหายจริง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด และที่โหดที่สุดนะครับก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศัตรูจะโดนเผาตายเลยทันที ซึ่งยิ่งเกมนานไปเท่าไหร่นะครับ base ความแรงของ skill บวกกับ stack ที่เพิ่มขึ้นก็จะช่วยเพิ่ม damage เวทของ skill Smolder แถมช่วงนี้นะครับก็น่าจะมีของชิ้นที่ สาม อย่าง Rapid Fire แล้ว เวลาที่ teamfight Smolder ก็จะได้เปรียบก่อน เพราะมี skill W กับ skill Q ที่คอย poke ศัตรูเป็นเหมือนการโซนพื้นที่ไปอีกที แต่ก็ต้องหาจังหวะในการยืนที่ดีด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อสรุปการเล่น Smolder ของผม และก็ข้อมูลปัจจุบันณ patch สิบสี่จุดสาม หรือประมาณ สิบสี่จุดสี่ ประมาณนี้นะครับ ไม่ห่างกันมาก แล้วก็ข้อมูลไม่ได้ไกลกันมาก แต่ถ้าเป็นหลังจากนี้นานไปก็ข้อมูลอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ขอให้ผู้ชมนั้นพัฒนาการเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ช่วยกด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อให้คนอื่นๆ ได้มีโอกาสได้ดูวิดีโอมากขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ